ก็ได้เดียวคลิปอะมันจะวางสายเอง แกลองหาแบบนี้ที่จะมาเขียนกัน ใช่ มังกี้ดีลูฟี่ อินเดียไม่มาช่วยเราทีบอสทำนิสัยไม่ดี อินเดียวบอสก่อนสุดท้ายมันหยดกุญแจอะไรมาให้เราก็ไม่รู้ กุญแจสีน้ำเงินเก็บ ไอคนที่ทำ เครื่องที่สองป่ะ โอ้ยแล้วไม่มีคนอื่นมาตี แต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงแม้กุญแจกูจะไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวแม่งโง่ ไอ้
อร่อยไปไหน ทำมาทำเลย อ้าวอย่างนี้ระวังหน่อยสิของอร่อยนะเนี่ยของมากเลย ตรงนี้สิทำเลยทำเลยเจ๊ละต้องทำวันนี้เลยไหมล่ะสองคะเจ๊ขอบคุณนะคะ
เหี้ย วะ กูจะรู้เนี่ยไอ้เหี้ย
อร่อยไปไหนมาทำมาทำเลยมาเจ๊แล้วเจ๊มาจุดกันได้
แต่เราก็อยากได้หมัดเงือกที่สองนะ แต่ไม่เอาดีกว่า ค่อยทำหมัดเงือกค่อยทำหมัดตอนนี้มัน อีกเดียวเดียวเจอ1,500แล้วอินเทล
คะลูกดิฉันเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
ขาดอีกหนึ่งเลเวล
แต่ อวัยวะเพศเขาสั้นไปหน่อย
ตอนนี้เรา 1,400
ลูกดิฉันเป็นอะไร คุณไม่
อินเดียแล้วเราสามารถใช้โปรตีบอสได้ไหม อ๋อ
ทำไมตั้ง20กว่าฟองอ่ะ ก็เพียงแต่
ก็กำลังจะไปตีบอสแอดมินไงอ๋อ โอเค
ผมรอคุณตั้งนานคุณหายไปไหนมา
เข้าห้องน้ำมาค่ะ
มันมีกี่ร่างอ่ะบอส เฮ้ยแต่กี้มันมีสองร่างอินเดียว แต่ว่ามันตัดเป็น cutscene เลย
Private Credit
รู้แล้ว
หลายธุรกิจเอกชนต้องการเงินทุนเพื่อลงทุนแต่การกู้ผ่านธนาคาร
เยสโยรุขาวดำด้วย แต่เป็นโยรุแบบเก่า
ช่วยให้
แหม
ได้อย่างง่ายรวดเร็วและยืด ทำให้สินทรัพย์สุทธิเติบโตอย่างต่อเนื่อง คาดว่า AUM จะโตเฉลี่ย 10% ต่อปี นักลงทุน ไพรเวทเครดิตเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์ ด้วยความสัมพันธ์ correlation ต่ำกับสินทรัพย์ และช่วยป้องกันความเสี่ยงขาลง เหมาะกับภาวะที่ตลาดผัน
ทำไมเราถึงใช้โปรไม่ได้
เลย
ยังไงนะ
เฮ้ย